อืมจับมา กินบัด อืมขึ้นจู <laughs> มันลวกนะ
มันขึ้นโชว์
อืม มันลักนะมันยังก็ถูก นอกจากจะเหยียบเอามันอย่างเดียวนะพี่
เผ็ดอ่ะ
เอ้ยเอาไม้ไหนพลาดแบบพี่เอ้ย
เสียบเอาไว้เสียบจอมหลีน่ะ โอ้ไข่เกือบทุกตัวเลยเนอะตัวใหญ่นี่นะ
อืมใช่
เอามาเอาบ่
ปล่อยเห็นอ่ะ
อืม
ว่า
โอ้มีเพลงฟังตัว กวนเลงวัวในสบายเหรือเฮาเนาะ
อืม
เฮาให้เข้ากัน แปดโมงครึ่งออกสี่โมงหม้อเพื่อนให้เขาออกหลายโมงก็หลายโมง
อืม นี่แหละเนี่ย
แค่นอนกินแล้วก็หลายโมง
อืม
ครับกินปลาเผานะครับท่านผู้ชมครับ นี่น้ำจิ้มรสเด็ด แคบหมู กินข้าวครับนี่ข้างบ่อน้ำเลยบรรยากาศดีๆ โอ้ พักเที่ยงกินข้าวกินน้ำกินอะไรกันก่อนนะครับ นี่พี่ สุกก่อปลาสุกอยู่นะ
ถูกนะ
เอายิงงูเหรอ
เอามา
ลองกันละหัวด้วย
แล้ว ก็ประมาณนี้นะ
อืม
เลือดจะชู
นี่พี่โอ้โหปลาช่อนดูปลาช่อนด้วยนะครับท่านผู้ชม
สองตัว
นี่ โอ้
ไซบิ๊กเหมือนกันนะ
ช่อนสองตัว ปลาขาวปลานิล
สามตัว ปลานิลปลาขาวไม่มี
ปลาขาวไม่มีนะครับ
มีแต่ปลานิลครับผมกับปลาช่อน
ครับ บรรยากาศสี่โมงกว่าๆนะครับตอนนี้นะครับ
เทหมดเลย
บรรยากาศยามแลง โอ้ยไฟยังไม่หมดเลยเนี่ย
หนึ่งตัวไปแล้วไหนหนึ่งตัวไปแล้วไหนไหนไหน
หืม
ไหนไปแล้ว เทลงเลย
โอ้ย
นี่เหรอ
อันนั้นหอยครับ หอย หอยจุบครับหอยจุบ
นี่
นี่หอยจุบหอยขม เอาทุกอย่างนะของกินนะครับ ดูปลาช่อนไซส์กำลังสวยเลยนี่ ปลาช่อน
อืมใส่โอเค
โอ้ไซส์กำลังสวยเลย
ใส่ แช่น้ำแข็งเดี๋ยวตายหมดแล้วค่ะ
เป็นน้ำแข็ง นี่เนาะโอ้ได้ไซส์ขนาดไหนพี่เนาะ
อืม นั่นคือ
อืมไซส์ประมาณนี้เนาะ
โมเฮสามสิบตัวนะเตรียมเตรียมถังเลยเนาะ
เห็นเจ้า
ต้องเทน้ำทิ้งว่างพี่
ฮะ
น้ำเยอะไหม น้ำเยอะก่อน
โอ้น้ำแข็งนี่ถุงเดียวก็เหลือกินนะนี่คิดจริงนี่
อืมเอาเลยครับต้องเอาไม่ต้องเทแล้วเอาไว้ในนั้นน้ำแข็งถุงน้ำต้องเทแล้ว
ทับใส่เลยเนาะ
อืมทับใส่ อืม
นอก
เรียบร้อย
นอกเย็นเลยอะ
เหลืองหมดแล้วครับ
เหลืองนี่ มือนี่เหลืองหมดแล้วท่านผู้ชมนี่ดูเล็บ เหลืองหมด
เออเล็บ ดูดูขาดูขา
ดูครับโอ้โหดูแล้ว
ดูขา เล็บโคตรเหลืองนะ ดูขาดูขา
มันเป็นน้ำ
ฮะ
รากต้นไม้นะครับเนี่ยดูว่าขาขาวๆนะครับนี่เป็นขาเหลืองเลยกับขาขมิ้นนะครับเนี่ย โอ้โห
คัดมาออกเลย
ขัดไม่ออกเมียเห็นเมียด่าหรือเปล่านี่พี่ไม่ด่านะไม่ด่าเดี๋ยวดูพันเพชรครับโอ้โห เหลืองหมดเลยครับเนี่ยไม่ได้เป็นดีซ่านนะครับเนี่ย น้ำนะน้ำรากไม้
เมียไม่ด่าครับ
นี่ไม่ด่า
แค่พูดเสียงดัง
นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ เย็นแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูปลานะครับปลาที่ได้วันนี้นะ นี่ครับ ปลา ครับ มีปลานิลปลาช่อนนะครับปลานิลปลาช่อนปลาช่อนอยู่นี่ ใส่น้ำแข็งไว้ครับปลาช่อน ปลาช่อนครับไซส์กำลังสวยนะครับปลานิล นี่ตัวสีชมพูเลยนะครับปลาธรรมชาตินะครับเนี่ย พวกผมมาใส่ มาเลี้ยงไว้ปีที่แล้ว <laughs> พูดเล่นนะครับนี่หอยครับเอาทุกอย่างนะครับพวกผม หอย ครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับ ครับข้างล่างควันไฟยังมีอยู่ที่เราไปหาปลานะครับ นี่เย็นแล้วก็จะเดินทางกลับนะครับ ครับขนสัมภาระขึ้นรถหมดแล้วครับนี่พันเพชรครับพันเพชรกำลังเช็คโทรศัพท์อยู่เมียน่าจะโทรมานะครับ
<laughs>
น่าจะให้ซื้อปลาทูกลับบ้านหรือเปล่าผมไม่รู้ นี่พี่อาร์นะครับโอ้ยพี่อาร์กำลังโอ้โหแต่งรออยู่นะครับ
งั้นขับรถไม่ได้
พี่อาร์กำลังแต่งรออยู่ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องหนุ่มสามหมอกนะครับนานๆจะได้ทำคลิปทีนี่ก็คลิป
กดติดตาม เออ
อะไรนะสุขสันต์วันสงกรานต์
ใช่แล้วก็ถ้า
หาปลาครับ
เบอร์ขิงเบอร์ขิงแย่ครับอันรัดไหน
อ๋อพันเพชรบอกว่าถ้าฤดูแย้เดี๋ยวรอติดตามนะครับแย้
ทำคลิป เตรียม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 ดูแล้วดูแยะ
ฤดูแย้ครับไปจับแย้กัน
เออ เพราะว่าปลาปลาปลาไม่มีแล้ว
ป <laughs> ลาไม่มีครับบ่อนี้ครับเดี๋ยวปีหน้าน่าจะไม่ได้เจอกันนะครับบ่อนี้เดี๋ยวไปหาที่ใหม่
เออ
หาที่ใหม่ ครับ โอ้แต่งหล่อเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยพร้อมกลับแล้ว
หอมกับเมียไม่ด่าแล้วอย่างนี้นี่ ที่คนไม่มีผมนี่เปียกหมดเลยเดี๋ยว กลับชุดนี้แหละ ครับยังไงก็ ฝากติดตามด้วยครับหนุ่มสามหมอกนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพวกเราก็จะกลับกันก่อน
โอเค
ขอบคุณพี่อาร์ด้วยนะครับวันนี้
เฮ้ย
โอ้หน้าแดด
ตากแดดครับ
แก่ตากแดดหน้าแก่แดงไม่ใช่อะไรหรอกมีพันเพชร
<laughs>
ครับขอบคุณนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม เอาเราเอากระมังมา
เล็กๆก่อน
เอาถุงอ่ะ กระมังมาใส่ลูก กระมัง
อืมเพื่อข้ากัน
กระมังไหนล่ะป้า อยู่ในเตาไฟวะนะ
กลัวเหรอ
กระมังน้อยๆก็ได้อ่ะไม่ได้เยอะมาก
อืม
ไป เอาใส่ถุงมันน้อยหน่อย
แล้วพี่อ่ะเอาดูนี่ไปเนาะเอาไปให้ลูกกินเนาะ
อ๋อเอาเลย
เอาเนี่ยนะ
ครับตอนนี้ก็มาแบ่งปลากันที่บ้านพานเพชรนะครับ
แบ่งสามอันนี้เลยให้เดี๋ยว
นุ่นพ่อนะครับพ่อวันนี้ไม่ได้ไปนะครับวันนี้
ไม่พอตัวนี้
วันนี้แกห่อขนม
ขนมสงกรานต์
ห่อขนมสงกรานต์นี่ครับ สงกรานต์แม่กำลังทำอยู่ขนมสงกรานต์
เอาเอาไปให้
นี่ขนม
น้อง
ขอบคุณครับ
เตียน
ให้หลาน
อ่า
ให้หลานกิน
ขนมเตียน
ขนมเทียน อืม
มันใช่กับมาปลาโคไปครับ
เลยเลย
เทียน
เนี่ยขนมเทียน
ปลาโคไปโคตรโคตร
ขนมเทียนขนมเทียน
หอมดีครับ
ขนมเทียนนี่ใช่ไหมพี่ที่เขาใส่ข้าวหลามมูลที่ชลบุรีอ่ะ <laughs> อันเดียวกันนี่นะ
มุนๆเหมือนกันครับ
เออว่าอย่างก็
รสชาติ
มันเอา
ข้าวหลามข้าวหลามมูลว่ะ
ไอ้ยี่ห้อเดียวกันนั่นนะ
ผ่าออกมาเป็นอย่างก็
มันเหมือนกับหอนะ
กัน
อันนี้เน็ตเผยกันนี่จ้ะ
อ๋อครับขอบคุณน้ำครับนี่แม่นะครับแม่ทำขนมนะครับ
อืม
สนใจสั่งได้นะครับปีหน้านะปีนี้ไม่มีแล้ว
ปีนี้ไม่มีแล้วปีนี้ปีนี้รับออเดอร์ไม่หวั่นไม่ไหวแล้ว
ครับ รับออเดอร์ไม่รับวันไม่ไหว แต่แกก็ทำตลอดนะครับสั่งได้เดี๋ยวจะ
โอ้ยาแก้ไอกาคอพาน ถ้าหวดแล้วไม่ได้นอนเลยเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นไอลองกินดูไม่ได้นอนนะ
ผมเจ๊น้อยนะได้เจ๊นักนะนี่
นอก
ครับแต่ตัวมันเล็กเท่านั้นเอง
อร่อยนะขอทอดนะ
ใช่ไหม
กรอบ
โอ้ถ้าถึงไซส์ใหญ่นี่น่าสนใจด้วย
เอาคือหมอมันมามันก็ยังไง
เออคุณกันดูคุณกันนะ
แหว่งลูกต้น
ที่เดียวมาลายนี่หมดเลยนี่
แหว่งนอกแกมันกินเนอะก็เลยกิน
เดียวนั่นแหละ
เนื้อหมอเนี่ยเอาตัวลุงลุงอย่าง
หรือว่าทอดเป็นลูกข้างล่าง
ซ่อนหมอเนอะเฮ้ยผมนะ
อืมมาช่วงนี้
เออไปช่อนเอาไอ้เพชรเอาไปเลย
ไอ้หามกันแม่สีแน่แบกแม่หัวแม่แน่
ซ่อนนี่ผมเบาละ
ไม่ไหวเหรอ
นะ
ไม่ไหวเหรอ
ลองกินก็พอละ
หรือว่าน้องชดีไม่ไปด้วย
หมอก็
ทำไมพ่อลุงเขาไม่ได้ไปด้วยหรอครับ
ก็เลี้ยว